สวัสดีครับ มาฟังเรื่องอาจารย์ให้เลขกับโยมอยู่บ้าน โยมผู้นั้นมักซื้อเลข มื้อหนึ่งก็ไปหาอาจารย์อยู่วัด อาจารย์ ไปถามอาจารย์ว่า อาจารย์ได้ตัวใดซั่น โอ้ เมื่อคืนนี่ฝันว่า กบโตนน้ำนะ ว่าซั่น กบโดดน้ำ ว่าซั่น ไอ้เจ้านี่ก็ได้เลขแล้วก็รู้สึกว่ามาซื้อรถครับ กบนี่ตีเป็น 5 น้ำนี่เป็น 1 ลาวก็ซื้อ 1551 เบิดเงินตั้ง 3-4 พันพุ้นละ ว่าสิเอาคักๆ ทีนี้มื้อแลงมาประกาศออกรางวัลที่ 1 ซั่น เลขท้าย 123 ซั่น โอ้ย หัวเข่าอ่อนครับ มันบ่ถืก ทีนี้ขี่มอไซค์คืนไปหาอาจารย์ ว่าสิไปด่าอาจารย์ ว่าอาจารย์ให้คิ้ว ว่ามันคือบ่คิ้ว นำตั๋วกันตั๋วนี่ ซั่น พอดีจอดรถกึก วัด บัดนี้อาจารย์เว้าขึ้นมาแล้วนะ เป็นจั่งใดโยมซะเนี่ย อาจารย์ให้ถืกบ่ซะเนี่ย เลขแม่นบ่ซั่น ไอ้โยมว่า ห้วย มันสิแม่นจั่งใดซะเนี่ย อันให้เลขผม อัน 5115 ผมซื้อเบิดตั้งหลายน่ะ มันสิแม่นจั่งใดซั่น เอ้า โยมไปซื้ออีหยัง 5115 ซั่น กบโตนน้ำมันก็ต้องนับซะก่อนตั๋ว หนึ่ง สอง สาม มันค่อยถ้วนตั๋วกบน่ะซั่น <laughs>